นี่คืออะไรทุกคน เห็ดผึ้งเลือดชัวร์เลย เนี่ย แก่แล้ว เส้นนี้ ลงมาข้างล่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะไอพาทุกคนมาสำรวจป่านะคะ ฝนเพิ่งจะตกเมื่อวานนะคะ ตกเมื่อวานแล้วก็ตกเมื่อคืนด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่าวันนี้อากาศมันไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็คือแบบมันจะเย็นสบาย เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการเดินสำรวจป่ามากเลย เพราะว่าเราจะไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ก็หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมานะคะทุกคน เนี่ยนะคะ เดี๋ยวไอจะพาทุกคนเข้าไปดูจุดหมายของไอก็คือไอจะไปดูว่าต้นบลูเบอร์รี่อ่ะมันออกดอกหรือเปล่า เพราะว่าปีนี้มันแล้งมากจริงๆทุกคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้บลูเบอร์รี่ป่าที่ไอเก็บปีที่แล้วมันหมดจากตู้แช่แข็งไปแล้ว เพราะพี่ขุนนะคะ เขาทำสมูทตี้นะคะ กินบ่อยๆ ก็ตอนนี้ไอก็มีความรู้สึกว่าไออยากจะเก็บบลูเบอร์รี่มากเลย แต่ว่าคงไม่ใช่วันนี้นะคะ อันนี้เราจะสำรวจดูก่อนนะว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมว่าที่เราจะสามารถเก็บบลูเบอร์รี่ในป่านี้ได้ในปีนี้นะคะ เดี๋ยวตามไอมาเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนปีนี้ท่าทางจะไม่ได้เก็บบลูเบอร์รี่เด้อ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดแรกนะคะ ที่ทุกปีเนี่ยเขาจะมีบลูเบอร์รี่คือดกมากสำหรับตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเนินนะคะ ริมทาง เนี่ยทุกคนดูสิ ผลบลูเบอร์รี่เขาติดแล้วตอนแรกนะคะ แล้วเขาก็เหี่ยว เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ทุกคน มันก็เลยแบบ เนี่ย ดูดิ เหี่ยวทิ้งหมดเลย น่าสงสารเนี่ยนะทุกคน เนี่ยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้จุดแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปอีก ลึกเข้าไปอีกนะคะ โอ้โห ปีนี้จะได้ไปเก็บบลูเบอร์รี่ที่ไหน Älskling,
Mm.
går det bra om vi tar ett, om inte finns blåbär i år här,
Mm. Mm.
går det bra om vi åker upp till Dalarna och plockar blåbär?
När då?
När jag är ledig.
Då är ju Pinong här.
Nej, jag menar nu i juli.
Ja, om jag inte har massa jobb.
Okej.
Om jag inte har massa jobb.
My gosh.
Tror du de har blåbär där uppe?
แล้วก็ป่าตรงนี้นะคะ มันจะมี เขาเรียกอะไรนะ <laughs> อยู่ดีๆก็ลืมสตันไปก่อน ผักกูดนะคะ ผักกูดที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะทุกคน อยู่ดีๆไอ้ก็ลืม นั่นแหละ ผักกูดที่มันเป็นชนิดที่เราต้องเอาไปแช่น้ำไว้ทั้งคืนน่ะ เนี่ยค่ะ ปีนี้ไอ้ไม่ได้เข้ามาเก็บเนาะ ด้วยความแห้งแล้งไอ้ก็เลยไม่อยากจะเข้าป่า เนี่ยค่ะ มันโตหมดแล้ว โตหมดแล้วนะคะ โตหมดแล้ว นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ไอลุยเข้าไปเก็บปีที่แล้วทุกคนแต่ปีนี้ไอเป็นอะไรก็ไม่รู้ไอกลัวเห็บ <laughs> วัคซีนเข็มที่3ก็ยังไม่ได้ฉีด ถ้าเป็นปีก่อนๆนี่ไอลุยเข้าไปแล้ว อู้ ต้นสนต้นเล็กๆมันโตขึ้นมาได้ยังไง เสียดูอีเอียดม <laughs> เสียดูเอียด vad heter det nu? <laughs> Vad heter den träd?
Tall.
Trall, ja. De små där.
Det är gran, va?
Nej, de små där nere här som växer nu. Gran, ja. De växte nu.
Mm, jag tror det.
Jag vet inte om de odlar eller vad det är för naturen.
Ja. Ja,
Här också.
mm, kan man ändå.
อ๋อใช่ โอ้ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยเนาะ เราไม่ได้เข้าป่ามาเกือบปีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะ จุดนี้มันก็จะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเก็บบลูเบอร์รี่สมัยก่อนนะ ทุกปีเนี่ยตรงนี้บลูเบอร์รี่จะดกมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้ยทุกคนไม่ได้บลูเบอร์รี่เหี่ยวหมดเลย เนี่ย โอ้ย นี่ก็เหี่ยวหมดเลย มีหนึ่งเหี่ยวแล้วก็หนึ่งลูกติด เนี่ยทุกคนปกติตรงนี้นะบลูเบอร์รี่จะดกมาก โอ้แม่เจ้าปีนี้ อ๋อพี่ขุนอ๋อตรงนี้มี บางต้นก็พอได้อยู่นะทุกคนนี่นี่ เขียวๆนะเห็นไหมคะ นี่นี่โอ้ โอ้โห ใบบลูเบอร์รี่ไหม้ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล Det bränner älskling โอ้น่าสงสารป่าจังเลยอ่ะ โอ้แต่ว่าพอจะมีบ้างแบบหลงเหลือ กิ่งละลูกสองลูก พอมีบ้างตรงนี้พอมีบ้าง เดี๋ยวไอจะเอา iPhone ถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนดูนะ ที่แบบมันพอมีนี่เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันก็จะมีแบบ หลงเหลือแบบ กิ่งละลูกสองลูกเงี้ยค่ะเนี่ยเห็นไหม นี่ ปกติถ้าปีไหนดกเนาะ น้ำได้อากาศได้เนี่ยเขาก็จะดกเนี่ยเราเปิดขึ้นมามันก็จะเป็นพวงอยู่เลยนะแต่อันนี้มันก็จะมี ที่แห้ง ที่ติดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือคิดว่าพอจะได้เก็บแต่ว่าต้องเก็บแบบเล็มๆนะคะเดินเล็มเอาเดินหาเอาเนาะแล้วจะทันคนไหมล่ะ <laughs> ป่าแถวเนี้ยมันเป็นป่าใกล้เมืองไงใครก็ อยากจะเก็บบลูเบอร์รี่ป่าเนาะ มันได้กินของป่าแล้วมันฟินเด้อจะบอกให้นี่ เฮ้ยนี่ก็พอมีอยู่ นิดหน่อย <laughs> เออ Älskling, du ska plocka blåbär i år, okej?
Japp.
<laughs> สัญญาแล้วนะสัญญาแล้วนะ you promise me <laughs> จะทำอะไร no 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 ห้ามถ่าย ไอจำได้ปีที่แล้วไอมุดเข้าไปเก็บเฟิร์นวาราบิข้างในนั้นค่ะทุกคนไอจำชื่อได้แล้วเขาชื่อว่าเฟิร์นวาราบินะคะ คือตรงเนี้ยทุกคน เห็บเยอะมากนะคะวันนั้นไอมุดเข้าไปนะคะปีที่แล้วนะคะ ไอเจอเห็บเกาะเสื้อผ้าไอเยอะมากทุกคนออกมาแบบขนลุกเลยปีนี้ไอก็เลยไม่กล้าเข้าไปเก็บนะคะ อย่างที่บอกนะคะปีนี้ไอเกิดความกลัวเห็บมาก <laughs> อยู่ดีๆมันก็เกิดกลัวขึ้นมานะคะ โอ้ยอย่างข้างในนั้นนะพอเก็บได้นะนั่นน่ะ เฮ้ยไม่มุดหรอก โอเคเดินต่อพี่คุณ ก็เดี๋ยวไอจะเดินเข้าไปดูจุดที่มันเป็นจุดที่เห็ดมันปูมักจะออกตรงนั้นนะคะที่มันจะขึ้นเนินขึ้นไปแล้วก็ลงไปตรงเขานะคะเอ้ยลงไปข้างล่างนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะลงเนินขึ้นเนินนะคะแล้วมันจะอยู่เหมือนจุดที่เราเป็นภูเขานะคะเสร็จแล้วเราก็จะเดินลงไปดูนะคะแล้วก็จุดนี้มันจะเป็นริมทางที่ทุกปีเนี่ยไอจะเจอเห็ดมันปูนะคะเดี๋ยวไอจะให้ทุกคนดูเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงร่องนี้นะถ้าเวลาที่มันมีเห็ดออกนะทุกคนเห็ดมันปูมันจะขึ้นตามร่องเนี้ย ซึ่งณตอนนี้จะเห็นสังเกตว่าขนาดมอสยังเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ โอ้ มอสไม่มีความเขียวเลยค่ะมอสข้างในนั้น มันไม่มีน้ำเนาะ Jag såg inte förra året. Den är nytt. ต้นไม้หัก ปีที่แล้วเนี่ยต้นนี้ยังไม่หักปีที่แล้วน่ะต้นนั้น Förra året det var detta träd som var ramlade. Det här det är nytt. ต้นใหญ่มากเลยทุกคน เสียดายจังเลย เนี่ย Ser det finns det finns lite grann fast inte så tjock, det kan man säga. Ser du där? Här. Au. Ser du blåbär eller ser du mig?
Dig.
<laughs> Nej, älskling. <laughs> ไปเดินต่อ เดินต่อ <laughs> พี่ขุนบอกว่าเขาเจอก้อนหินที่สวยงามมากวะสั้น ทุกคน ก็มันเป็นหินแกรนิตหรือเปล่า เออ แต่มันก็สวยจริงๆนะ
Den ska jag ha i studion.
<laughs> เก็บไปถ่ายรูปวะสั้น โอเค อันสิบอกว่าย่างประมาณนี่แหละ 25 นาทีตอนนี้นะ ที่ย่างเข้ามา หิวข้าวเลยได้ไอ้นะ ไอกินแซนด์วิชชิ้นเดียว มื้อเช้านี่ กับชีส ไอ้บ่ได้กินนมบ่ได้กินไข่จ้ะไอ้ก็เลยเมื่อยไว เดี๋ยวเด้อ ตรงนี้คือจุดที่ไอ้สิลงไปเบิ่งเห็ดมันปูจ้ะว่ามันมีตุ่มของเห็ดมันปูออกบ่ มันขึ้นมาเป็นตุ่มๆเป็นไรๆนะทุกคน แต่ว่าก่อนที่ไปนะไอ้ขอกินถั่วกับน้ำตาลนะคะ เติมน้ำตาลในเลือดแป๊บนึงจ้ะทุกคนนี่กระสลาดอยู่ได้ถือมานำ <laughs> อยากจะนั่งก็ไม่กล้านั่งทุกคนกลัวเห็บไต่ ขอกินก่อนนะ อันนี้จะออกเปรี้ยวๆหน่อย โอ้ยสดชื่น
Ja, det är sweet and sour.
อือฮึ Det här är din favorit.
Ja.
Vill du ha?
Punschpraliner. Vill inte du ha den så tar jag den.
อร่อยไหม
Mm.
โคละ
Varsågod.
อันนี้มันจะเป็นเจลลี่ <coughs> อันนี้เหนียว เอ้า พี่ขุนสำลักน้ำตาล
Oj.
<laughs>
<clears throat> Jag får ta en till då. Har du smakat dem?
Vill du ha mandeln?
Nej.
อันนี้เหนียวมากทุกคน <laughs> เคี้ยวไม่ไหว มีแรงแล้วเดินต่อ พี่ขุนยืนรออยู่ ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวลงไปดูแป๊บหนึ่ง ดูตรงนี้ แล้วก็ จะกลับจ้ะ เพราะว่า ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว ออกมาจากบ้าน 11:30นะ ไอหัดขับรถมาด้วยจ้ะ ฝึกขับ ไม่ได้หัดขับนะ คือไอขับรถเป็นอยู่แล้ว แต่ว่า ฝึกขับให้มันชิน <laughs> ให้มันชินกับพวงมาลัยรถที่อยู่ ด้าน ซ้ายมือนะคะ ตรงนี้นะคะ คือจุดที่เรามาดูเห็ดทุกปี ปีนี้ไม่มีอะไรเลยทุกคนเห็นไหม ไม่มีความจุดเหลืองๆ ไม่มีอะไรเลยจ้ะ ปกติเนี่ย ปลายเดือนมิถุนาเนี่ยไอได้เก็บเห็ดแล้วนะ เห็ดมันปูนะคะ ปีนี้ ไม่น่าจะได้เก็บเพราะว่าวันนี้ที่ไอมาป่านี่คือวันที่18วันที่18เดือนมิถุนายน พื้นที่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นพื้นที่ของเห็ดมันปูทั้งหมดเลย ตามปกติเนี่ย ถ้าฝนตกดีๆนะทุกคน มันจะมีสีเหลืองๆเต็มไปหมด ตุปุติปิ ตุปุติปิ ปีนี้บ่มีหยังจ้ะบ่มีอีหลีจ้ะฮะนะ หม่องนี่ที่เราเคยแบบ มาแคะมาแงะมาดึงเอามาตัดเอานะ บ่มีหยังเลยจ้ะ พี่น้อง สุดยอดความแรง หาทางขึ้นก่อนบัดนี้จ้ะ อันนี้น่าจะเป็นรอยพวกรอยหมูป่าหาแนวกินจ้ะทุกคน เขาขุดคุยหากิน ป่าแถวนี้กะ จะมีหมูป่าแล้วก็มีกวางมูส แต่ถ้าเฮาสิไปเบิ่งกวางมูสเนี่ยเฮาต้องย่างเข้าไปเลิกๆจ้ะ ต้องย่างขึ้นไปทางพุ่น เลิกเข้าไปอีกจ้ะ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆบึงเด้ทุกคน ตรงนี้นะ จักดอกไม้หยังสีขาวๆ ไอมองไปไกลๆ โอ้ย สวย โอ้ย มาป่าก็สดชื่นจ้ะ อากาศเย็นสบายข้างในนี่นะ ฮั่นแหละสุคน ก็ได้มาสำรวจนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งเป็นจุดเป็นจุดไป จุดที่เฮาเคยเก็บ เคยเห็นเห็ดนะคะ หลายคนก็อยากให้เข้าป่า เข้าป่าว่าซั่น ก็คืออย่างที่บอกค่ะทุกคน มันแห้งแล้งอีหลีปีนี้ แล้งมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภา ฝนบ่ตกเดือนหนึ่งจ้ะ หากก็มาตกเมื่อวาน ตกก็ตก ตกพอแบบ พอได้ชะล้างขี้ฝุ่นที่อยู่ในอากาศจ้ะ แต่ว่าบ่พอให้ดินซุ่ม ไอ้กะสิออกแล้วเด้เนี่ย มื้อนี้ไอ้จักสิกินหยัง ไอ้อุ่นข้าวเหนียวไว้ เอ้ย บ่แม่น ไอ้แช่ข้าวเหนียวไว้ แต่ยังบ่มีแนวกินจ้ะ อยากกินแกงหน่อไม้ แต่ว่ายามหิวมา อีหยังที่ง่ายๆ ตำบักหุ่ง แหนมทอด ไส้กรอกย่าง จบ ทั้งอยากกินก๋วยเตี๋ยวนำจ้ะ อยากกินหลายอย่าง มีแต่แนวอยากกิน แต่ก็ขี้คร้านเฮ็ดจ้ะ ช่วงนี้ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เฮ็ดแต่ขนม ทางลงไปยาวๆ เฮาเคยไปเก็บเห็ดเผิ้งเนาะ โอเค เดี๋ยวก็สิขอลาไปก่อนจ้ะ ถึงเวลาไปหาแนวกินอยู่เฮือน <laughs> กอดกล่องขนม กล่องถั่ว มาป่าเนาะค่ะเนาะ ต้องติดของพวกนี้มานำ ยามหิวก็ได้กิน เดี๋ยวย่างไปหาพี่ขุน ตรงนี้จะเป็นป่าเห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ ตั้งแต่ย่างเข้ามาเจอเห็ดเผิ้งดอกเดียว เฒ่าแล้ว
Jag blir uppäten av alla de här knotten.
<laughs> พี่ขุนกลัวแมลง <laughs> ก็วันนี้ไอ้กับพี่ขุนก็ต้องขออนุญาตกลับบ้านนะคะ ก็วันนี้สำรวจเล็กๆ น้อยๆ เนาะ เซอร์เวย์
Mycket, อ๋อ mycket knott.
ว่ะ knott ก็คือเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มันเป็นแมลงดูดเลือดนะ นางไม่ชอบ ฝรั่งนะ เกือบทุกคนเลยค่ะ ทุกคนกลัวแมลง แต่คนไทยเราก็ใช่ว่าจะไม่กลัวนะ ก็กลัวอยู่ แต่เราก็ไม่รู้สิ เรามาจากประเทศที่มีแมลงเยอะเนาะ <laughs> เราก็แบบว่า กล้าๆ กลัวๆ เอา <laughs> โอเค ทุกคน บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย
นี่ไอ้พวกฟิล์ม Den här. <clears throat> Oh! Din kompis där! Din kompis! เดินช็อปที่ ICA. Jag vill ha sesamfrön.
Ja.
Akta inte. Nej. Jag vill ha sesamfrön.
Ja.
I paket.
Ja.
Jag ska rosta det den kväll. För det finns också från Korea på baksidan där. Den som var rostade. Men jag ska ta den som jag kan göra själv. <laughs> Var är den? Kolla här. För hemma, här, här. Vi kan ta det.
Det brukar finnas både oskalade och skalade. Står det något om det?
Mm, skalade.
Ja, de är skalade, ja. Är det det du vill ha?
Ja.
Ja.
Vi kan ta lite kött här, va? Eller kyckling eller kött. Jag är lite trött på kyckling. Vi ätit kyckling förra veckan när vi grillade. Eller vill du äta kycklinglab kanske?
Ja.
Ja, då måste vi ha bröstfilé då. Eller vill du ha sån som är lite fett i? โอ้ กิโลละ 162 ตัวนี้โลละ 113 เอ๊ะ ทำไมมันต่างกันล่ะ เขามีเนื้อที่อยู่ในแพ็คเป็นถุงอย่างเงี้ย <laughs> เป็นแพ็กเกจแบบใหม่นะคะ แพ็คหนึ่ง 74.9 แต่ตัวนี้เขาจะทำแพ็คละ 500 กรัม โลหนึ่งก็ประมาณ 140 100เกือบ 150 บลูเบอรี่ <laughs> เราไปป่ามาเราไม่มีบลูเบอรี่ให้เก็บเราก็มาซื้อบลูเบอรี่
Plocka blåbär i affären.
ในตู้แช่แข็งเป็นปีแรกเลยที่ซื้อบลูเบอรี่นะคะบลูเบอรี่ที่บ้านหมดเลยทุกคน พี่ขุนปั่นกินทุกวันปั่นกินบ่อยๆเอ๊หรือจะเอาไข่ไป แอบไว้ดีนะโอ้ยไข่ยังเหลืออยู่เยอะอยู่ <laughs> อ่ะกลับทุกคนหิวข้าวแล้ว <laughs> นี่ทำไมเราจะไปทำให้เหนื่อยนะคะทุกคน4ชิ้น40นี่ ถ้าซื้อเป็นชิ้นๆมันจะตกชิ้นละ 12.95 แต่ถ้าเราซื้อ4ชิ้นจ่าย40นะคะ มัฟฟิน ตอนนี้บ่าย 3:35 นาที ไอกำลังจะกินข้าวเที่ยงนะทุกคนในที่สุดก็ได้กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ด เราเก็บบวบ ในสวนของเรามาใส่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ